สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับเราอยู่ในช่อง ergotrend นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูร้าน ergotrend กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับว่าสาขานี้เขาเป็นยังไงนะบอกเลยว่าสาขานี้สวยมากนะครับโปรโมชั่นใหม่ทุกคนก็อย่าลืมนะครับแวะมาดูที่ ergotrend นะครับผม ergotrend สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นั้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าวันนี้เราจะมาดูเก้าอี้แบบไหนกันนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วย นอกจากเขาจะมีเก้าอี้นะครับสินค้าเด็กเขาก็มีเขาใส่ใจกันทุกแบบช่วงอายุช่วงวัยเลยนะนี่สินค้าเด็กมีโต๊ะหนังสือนะครับเนี่ยชั้นคอมโฟนะครับแล้วก็มีนี่เลยนะครับเขากำลังดันเลยนะนี่ชุดโต๊ะหนังสือเด็กนะครับโต๊ะรุ่น Library นะครับผมนี่เดี๋ยว insert ให้ดู สวยแล้วก็มีชุดเก้าอี้ ergonomic นะครับนั่งเข้าชุดกันนะครับเป็นเก้าอี้นะครับรุ่น Wisdom นี่ตัวนี้เลยแล้วก็มีนี่ Library นะครับนั่งเข้าชุดกันอ่ะนี่นะครับเข้ามาในร้านแล้ว ergotrend นะครับ gadget ก็มีเหมือนเดิมมีเหมือนทุกสาขาไปสาขาไหนก็ได้นะครับแต่ว่าที่นี่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับคนที่อยู่ในกรุงเทพนะ เหมือนเดิมมีชุดเครื่องนอนนี่สำหรับอันนั้นคือเอ่อชุด anti-GERD นะครับสำหรับคนที่เป็นพวกแบบกรดไหลย้อนหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ใช้ได้นะแบบว่าลุกลำบากลุกยากอะไรอีกก็ใช้ดีเลยเหมือนกับทุกสาขาเลยเราแวะไปสาขาไหนก็ได้นะครับนี่มีหมด นี่อันนี้เป็นตัวใหม่นะคอมบิจัมโบ้นะครับอุปกรณ์ช่วยนั่งพยุงหลังได้อย่างดิบดีเลยทีเดียวนะครับนี่ลองมาแล้วนั่งหลังตรงเป๊ะไปดูในคลิปไปดูในคลิปได้สินค้า gadget อย่างอื่นก็มีนะครับเต็มไปหมดเพียบเลย วันนี้นะครับเราจะมาหาเก้าอี้สักตัวหนึ่งที่มันเหมาะสมกับคนสารรูปสารร่างแบบผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปถามเขากันดีกว่านะครับว่าคนรูปร่างแบบผมเนี่ยมันจะต้องนั่งเก้าอี้แบบไหนดีนะครับไปเดี๋ยวเราไปถามน้องเขากันดีกว่า
สวัสดีครับ ลูกค้าสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
สูงประมาณร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้าครับผมพอดีอยากจะถามว่าเฮ้ยมันพอจะมีเก้าอี้แบบไหนเนี่ยที่มันจะเข้ากับคนรูปร่างอย่างผมนี่ได้บ้างนะ
โอเค ได้ครับลูกค้าเดี๋ยวแนะนำให้นะครับลูกค้ามีรูปร่างที่สูงเดี๋ยวผมแนะนำเป็นตัว product ใหม่ของทางแบรนด์เลยนะครับเป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น Ergomatic Pro นะครับผมตัวนี้
โอ้ยอยู่ตรงนี้เองเหรอครับ
ใช่ครับลูกค้าตัวนี้เป็น product ใหม่ของทางร้านเลยนะครับตัวนี้จะมีระบบ automatic เวลาลูกค้านั่งลงปุ๊บสรีระส่วนหลังก็จะตั้งหลังตรงรองรับช่วงสรีระของลูกค้าได้พอดีเลยครับเบื้องต้นอ่ะอยากให้ลูกค้าได้ลองนั่งดูก่อนครับผม
ergomatic
Ergomatic Pro ครับลูกค้ารุ่นนี้ใช่จะเหมาะสำหรับคนที่ตัวสูงโปร่งอย่างลูกค้ามากๆเลยเพราะว่าคนตัวสูงส่วนใหญ่นะครับจะหาเก้าอี้ที่เข้ากับสรีระนะได้ยากอ่าโดยการออกแบบของทางแบรนด์แล้วอ่ะเขานึกถึงในเรื่องสรีระคนที่ตัวสูงครับผม
อื ม
อันนี้จะรองรับในช่วงแผ่นหลังได้เต็มแผ่นหลังได้แน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบอัจฉริยะนะครับในเรื่องการนั่ง
ฮะมันอัจฉริยะได้ไงครับเก้าอี้คือมันไม่ได้แบบปรับข้างๆหรืออะไรปกติเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้จะเป็นแบบอ่า
เฮ้ย
automatic ก็คือ auto เลยครับลูกค้า
auto
ในตัวก็คือเวลา
ก็คือต้องสัมผัสเอง
ใช่ต้องสัมผัสเอง
งั้นเดี๋ยวผมลองดูครับว่ามัน automatic ยังไงนะครับ Ergomatic
Pro
Pro อ่าเดี๋ยวเรามาลองนั่งกันนะครับมันเป็นยังไงเอ้ยเอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยทุกคนนี่
ใช่ครับผม เห็นไหมครับลูกค้าแผ่นหลังตัวนี้จะมาทำให้ลูกค้านั่งหลังตรงเลย
อ
นี่แหละคืรับก็คือตรงประเด็น
ม อ๋อนี่ไงมันคือความ automatic นี้ทุกคนดูนะดูนะดูนะนี่นี่นี่เดี๋ยวพอผมลุกนะสังเกตนี่นี่นะพอผมลุกปึ๊บอ่าเดี๋ยวพอผมนั่งใหม่นะพอผมนั่งใหม่มันจะปึ๊บนี่
ใช่ ดันทรงให้เลย
มันดันเข้ามาเลยนี่มันดันเข้ามาเลยมันดันเข้ามาให้เข้าทรงกับการนั่งของเราได้เลยนะครับนี่ดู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 นี่เอ้ยผมเห็นอะไรบางอย่างครับอันนี้คืออ
ใช่ ที่พนัก๋พิงแขนครับก็ยังสามารถปรับระดับยกขึ้นลงได้อีกครับลูกค้า
อ เออรุ่นนี้ก็มีการยกขึ้นลงได้นะครับสำหรับคนที่แบบช่วงแขนที่แบบว่าสูงต่ำไม่เท่ากันนะอ๋อมันมีปุ่มตรงนี้ปุ่มตรงนี้ปุ่มข้างล่างนี้แล้วก็ยกขึ้นมานะครับเออนี่ขึ้นมาได้อีกประมาณสักสองนิ้วสามนิ้วได้อยู่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่
สูงเลย
เพื่อปรับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตามหลักสรีรศาสตร์ได้
นอกจากมันจะดันหลังขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับนี่นี่ช่วงนี้เลยมันจะทำให้เรานั่งหลังตรงได้แต่ว่าการนอนก็โฟลว์มากนะบางรุ่นนะบางตัวนะพิงไปนี่คือแบบวืบวืบแบบตกใจแบบเฮ้ยแต่ตัวเนี้ยมันจะค่อยๆปล่อยหลังเราลงไปนะครับแบบนี้นี่นะครับแล้วก็ตรงคอเนี่ยมันจะช่วยดันช่วยช้อนขึ้นมาเลยนะครับอธิบายไม่ถูกนะแต่ดูดูดูเมื่อกี้คือคือความ smooth เมื่อกี้ที่ผมลุกขึ้นมาทุกคนถ้าเกิดอยากจะลองนะก็ไปลองดูได้นะครับ Ergomatic Pro นะถ้าทุกคนลองนั่งดูนะรับรองจะสัมผัสถึงความพิเศษอย่างแน่นอนนะครับเก้าอี้อีกหลายรุ่นเลยที่เป็นจุดเด่นของ ergotrend ของเรานะครับอ่ะนอกจากรุ่นนี้แล้วนะก็ยังจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Ergomatic เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวน้องเขาไปหยิบมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงปรับที่พักคอนี้อันนี้มันต้องดึงยังไงนะอ๋อนี่
ตัวนี้ใช่
ดึงขึ้นมาเลย
สามารถปรับได้เป็นแบบ สาม ดี เลยครับลูกค้า
สาม ดี
ใช่ครับผมก็คือรอบทิศทางได้เลยตามสรีระศาสตร์ช่วงคอบ่าไหล่ของลูกค้าได้พอดีครับผม
การปรับขึ้นลงเนี่ยมันรองรับคอได้ทุกระดับและค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะนี่นี่โอ้โหนี่คือแบบมันไม่อุ้ยเฮ้ยอันนี้นี่ทุกคนดูนี่อ่า หรือจับอย่างนี้ก็ได้แบบแอ๊กแอ๊กแอ๊กหน่อยแบบเอ้ยว่าไงหนูเดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปกันดีกว่านะครับ Ergomatic
อันนั้น Pro ไปแล้ว อันนี้ Ergomatic Plus ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดู Ergomatic Plus กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงมาโอ้โหนั่งไม่อยากจะลุกเลยบอกเลยทุกคนเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะเอออันนี้
ใช่
Ergomatic Plus มันจะต่างกับรุ่น Pro ที่ผมนั่งยังไงบ้างครับเนี่ย
ต่างจาก Pro คือตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ body type เล็กครับผมก็คือ
อื
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ม
จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้จะพอดีเลย
ผมซื้อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไปให้แฟนอีกคนหนึ่งอ่าถ้าสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบนี่ก็คือผู้หญิงหรือวัยรุ่นนะตัวกำลังโตเล็กๆอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยหกสิบนั่งได้สบายๆตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมครับระบบการทำงานก็คือ
ครับผม คล้ายกันเลยครับในเรื่อง automatic ในเรื่องเบาะอัจฉริยะ
อืม
อันนี้จะขึ้นชื่อเลย
ก็คือปรับคอได้
แบบ สาม ดี เลยครับตัวนี้เหมือนกัน
สามดี เหมือนกัน โอ้มันยกตรงนี้ก็ได้ด้วย
ใช่ครับผมยกขึ้นยกลงได้
ยกส่วนคอข้างหลังก็ได้อยากจะพิงอยากจะพักคอยังไงแบบอ๋อปวดหัวปวดหัว เอออะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จะเป็นตะข่ายเนตแบบพิเศษนะครับ จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้าถักทอจนขึ้นเป็นเส้นใยแบบนี้
อืม อ๋อใช่จริงๆด้วยเดี๋ยวผมต้องอินเสิร์ตให้ดูแล้วนี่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 จะเป็นสีชมพูนะกับสีฟ้านะผสมกันเออส่วนรุ่นนี้จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพนักพิงมันจะเป็น
ใช่ ใช่อันนี้พนักพิงจะเป็นผ้าไนลอนครับลูกค้า
อ๋อไนลอนนี่ก็จะก็ระบายอากาศได้ดีอยู่นะจริงๆก็รู้สึก
ใช่ครับ ใช่ระบายอากาศได้ดีเหมือนกัน
ไม่ได้ต่างกันแต่อาจจะนุ่มกว่านิดนึงด้วยเพราะว่ามันจะมีแบบส่วนขนนะสำหรับ Ergomatic Pro นะอุ้ยที่สังเกตก็คืออันนี้คือต่างกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เรื่องพนักเอ
ในพนัก
ที่วางแขนจะต่างกัน
ที่รองแขนอันนี้จะ fix มาเลยครับลูกค้าใช่
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับคนตัวเล็ก
ใช่ครับไม่มี
ส่วนใหญ่พวกที่ที่วางแขนที่จะต้องปรับขึ้นปรับลงหรือว่าซ้ายขวาหรือบิดออกได้อะไรเงี้ยเขาจะรองรับสำหรับคนตัวใหญ่เนาะแต่คนตัวเล็กก็นั่งแบบนี้ได้สบายๆหูเบาะก็นุ่มนะครับเบาะก็นุ่มตัวนี้จะเป็นการปรับด้านข้างเหมือนกัน
ใช่ครับปรับด้านข้างเหมือนกัน
ด้านข้างตรงนี้จะมีตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ
ถ้าอยู่ เหมือนกันครับผม ถ้าอยู่ซ้ายมือจะเป็นปรับขึ้นลงครับ
อ่าอุ๊ยนี่ไง นี่ไงซ้าย
ถ้าอยู่
อ่ะขึ้น
ขวามือจะเป็นการปรับล็อก ล็อกแล้วก็ unlock ในเรื่องการเอนหลัง
ล็อก อ๋อล็อกการเอ็นหลัง
ใช่ครับผม
อ่ะนี่ปึ๊บอันนี้ขึ้นอยู่นะเดี๋ยวผมปรับ่ลง
ใช
นี่ลงนี่เห็นป่ะอันนี้คือยังเอ็นได้อยู่ อ่ะพอล็อกปุ๊บ เอ็นไม่ได้แล้วนี่ชนแล้วอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่เนาะที่ ergotrend กำลังขายกำลังนำเข้ามานะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะฮะหรือว่าอยากจะดูของจริงก็เข้าไปตามหน้าร้านสาขาเลยก็จะเจอน้องๆแบบนี้แหละคอย support ทุกคนอยู่นะครับอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย